สวัสดีค่ะ เซลก็โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ ส่งท้ายปลายปีแบบนี้มีรถหล่อๆ ให้ชมกันแบบต่อเนื่องเลย เพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านจะได้รีบตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้น แล้วก็ได้ไวขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แคมเปญคุ้มค่ามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญส่วนลดจากอาริกาโตะลดดอกเบี้ยไปเลย ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าคุณเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้ารับไปเลยส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้เป็นมูลค่าเงินสดนะคะ แลกรับเป็นส่วนลดมูลค่าเงินสด เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ ลูกค้าเก่าโตโยต้านะคะ รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนนะคะ สามารถรีบทักหาก็ได้เลย ลูกค้าที่เป็นอาชีพพิเศษนะคะ เลือกรับไปเลยส่วนลดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือนะคะ เลือกรับส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมด้วยส่วนลดมูลค่าเงินสดถึง หนึ่งหมื่น บาท และต้องบอกเลยว่าแคมเปญอุปกรณ์ตกแต่งจัดเต็มให้กว่าทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาแน่นอนนะคะ เอาล่ะวันนี้นะคะเป็นอีกคันหนึ่งที่อยากให้ลูกค้าทางบ้านได้ชมนะคะ เพราะว่าคันนี้จัดเต็มมาแบบคุ้มค่ามากๆเลย ใครนะคะไม่เปลี่ยนไฟหน้าอยากรู้ว่าหน้าตาจะหล่อแล้วแต่ง GR Sport ออกมาจะเป็นยังไงมันจะโอเคไหมเดี๋ยวดูคันนี้ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น FORTUNER Leader G Plus สีขาวมุกนะคะ ราคาตัวรถของคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่งในรูปแบบ GR Sport ในเวอร์ชั่นรูปลักษณ์แบบนี้ ก็ให้ในราคาจบเพียง หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญนะคะ ปลายปีแบบนี้นะคะ อยากให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มีรถในฝันเอาไว้ครอบครองกันได้ง่ายขึ้น จัดรายการโปรโมชั่นใช้งบออกรถเพียง แปดหมื่น บาทนะคะ ผ่อนจ่าย แปดสิบสี่ งวด ผ่อนจ่ายเพียงเดือนละ สองหมื่น นิดๆ เท่านั้นเอง พนักงานบริษัทอายุงานเกิน หนึ่ง ปี หรือลูกค้าที่มีสำเนารถยนต์เกิน หนึ่ง ปีนะคะ ก็ใช้งบ แปดหมื่น โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำได้เลยนะคะ หรือ ถ้าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ในกรณีที่เราเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ผ่อนจ่ายระยะเวลา สี่สิบแปด งวดก็จัดให้เลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่งแบบนี้ได้เลยนะคะ ฉะนั้นคุ้มทุกแคมเปญอยากได้แบบไหนรีบทักเข้ามาเดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลยค่ะ คันนี้นะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนไฟหน้า ลูกค้าบอกว่าไฟหน้าสวยอยู่แล้ว ไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานเนี่ยจะเป็นแบบ bi-beam projector อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราติดตั้งความสปอร์ตเพิ่มเติมด้วยกรอบไฟตัดหมอก GR Sport ที่เป็นดำเขี้ยวดำนะคะ ชุดตกแต่งกันชนด้านหน้า GR Sport ก็จะเป็นชิ้นงานสีดำพร้อมด้วยโลโก้ GR ลูกค้าจะเลือกเป็นชิ้นงานสีขาวเหมือนของตัวของแท้ที่เป็น GR Sport ก็ได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมเป็นสีดำเพราะว่าลูกค้าบอกว่าเขาชอบความมัดเข้มมากกว่านะคะ มาพร้อมด้วยโลโก้ฝากระโปรงอักษรของแท้โตโยต้านะคะคำว่า Fortuner มีให้เลือกทั้งสีดำเงาแล้วก็สีโครเมียมนะคะ ตัวนี้จะเป็นโลโก้แก้วของแท้โตโยต้าเลยค่ะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติม แต่สำหรับ Fortuner G Plus เนี่ยลูกค้านี่ ได้กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศามาจากโรงงานโดยที่ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเลยนะคะ Fortuner Leader G Plus ที่จริงลูกค้าจะได้ล้อลายใหม่แล้วนะคะ เป็นเออเป็นล้อลายเดิมแต่เป็นสีใหม่จะเป็นสีเทาเข้มนะคะ แต่ลูกค้าบอกว่ายังหล่อไม่พอนะคะ ลูกค้าขอเพิ่มความหล่อด้วยนี่เลยเป็นล้อ Oasis นะคะ สีดำเงาเท่ๆลายนี้เลยมาพร้อมด้วยยางเลนโซ่ที่เป็นแบบ All Terrain นะคะ แต่ลูกค้าไม่ชอบอักษรสีขาวนะ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จัดเลนโซ่ให้ดอกยางแน่นๆลุยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ทางเรียบทางลุยๆได้เลย มาพร้อมด้วยการพ่นคาลิเปอร์เบรกสีแดง แล้วก็มีโลโก้ GR ที่เราเบิกจากศูนย์ของแท้โตโยต้าติดให้ลูกค้าแบบนี้เลยค่ะ ถึงแม้จะเป็นชิ้นเล็กๆ แต่ต้องบอกเลยว่าทุกอย่างอ่ะมันมีรายละเอียดของมันนะคะ นี่ก็ติดเหมือนของตัว GR ให้เลย อ่ะ มาด้วยหลังคาดำนะคะทำตั้งแต่กระจกมองข้าง ไปจนถึงสปอยเลอร์เลย ราวหลังคาจะมีมาอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นของตัว G plus นะคะ ติดตั้งเป็นกันสาดของแท้โตโยต้าค่ะ ฟิล์มเซรามิกให้คู่ ความเข้มลูกค้าเลือกได้นะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกแล้วแต่ทัศนวิสัยในการมองเห็นของลูกค้านะคะ ตัวนี้มือเปิดเดิมๆของตัว Fortuner Leader G Plus จะเป็นโครเมียม พร้อมด้วยระบบเปิดประตูที่เป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้ว คันนี้ลูกค้า เอาจริงลูกค้าชอบความสปอร์ตด้วย แต่ลูกค้าก็ไม่ชอบแต่งเยอะนะคะ ลูกค้าก็เลยมือเปิดแบบเดิมสวยอยู่แล้ว ก็จะสวยงามในลักษณะแบบสวยหรูแบบนี้ด้วยมือเปิดโครเมียมนะคะ ลูกค้าท่านไหนไม่ชอบให้รถดูอะไรแบบเยอะแยะมากมาย ก็ดูคันนี้ได้เลย เพราะว่าคันนี้ไม่ได้ปิดติดเบ้ารองมือจับแต่อย่างใดเลยค่ะ บันไดข้างเดิมๆแบบนี้มาอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูการตกแต่งภายในบ้างค่ะ นี่ เดิมๆของ Fortuner Leader G Plus เบาะหนังแบบนี้เลย จะเป็นโทนดำเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า พรมสีนี้ยังไม่เคยรีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีกาแฟลายเคปล่า ลายข้าวหลามตัดนะคะ กุชชี่สีน้ำตาลนะคะ ฉะนั้นลูกค้าท่านไหนชอบการคุมโทนแบบนี้เนี่ยดูคันนี้ได้เลย ตัวนี้ที่ลูกค้าเห็นจะไม่ใช่กล้องนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเรดาร์ที่มาพร้อมกันกับตัว Leader G Plus นะคะ มีเตือนก่อนการชนนะคะ เข้ามาให้เรียบร้อย และที่สำคัญนะคะนี่จอเดิมอะที่จริงมันจะเป็นตัว แปด นิ้ว แต่ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยากได้จอที่ขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายนะคะ รองรับ Android Auto ฉะนั้นเราทำการเปลี่ยนจอให้ลูกค้าเรียบร้อย ฉะนั้นเวลาจะดู YouTube หรืออะไรก็ตามแต่ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียบสายด้วยนะคะ มาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังเลย ให้ลูกค้าดูพรมชัดๆเลย สีนี้เป็นอีกสีหนึ่งซึ่งคือไม่ได้รีวิวให้ลูกค้าชมแต่ลูกค้าติดออกมาสวยมากๆเลยนะคะ ไม่ได้เข้มเกินไป ไม่ได้อ่อนเกินไป มันเป็นสีที่ดูสุภาพนะคะ อ่าให้ดูคาลิปเปอร์ด้านหลังหน่อย เราพ่นให้แบบนี้เลย ซื้อรถกับก็ก็เน้นพ่นให้ลูกค้านะคะ จะได้ไม่มีผลต่อความปลอดภัยของลูกค้าเวลาขับขี่นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเบรกมันจะครอบไปแล้วเนี่ย เวลาเจอความร้อนเยอะๆเบรกมันจะละลายหรือเปล่า ลูกค้าจะได้ขับขี่แบบไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ นี่ไฟท้ายเดิมๆของตัว Leader G Plus กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศา ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นโลโก้แก้ว ของแท้ โตโยต้า นะคะ แล้วก็ตัวโลโก้ GR Sport ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาอยู่แล้วค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นชุดตกแต่งกันชนด้านหลังที่เป็นแบบสไตล์ diffuser มาพร้อมด้วยปลายท่อสแตนเลสที่เป็นแบบ GR Sport ของแท้ โตโยต้าค่ะนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องทำเพิ่ม มาจากโรงงานเลย เป็นประตูท้ายไฟฟ้าค่ะฉะนั้นตัว G Plus อย่าลืมว่าไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวประตูท้ายไฟฟ้าพวกนี้มาจากโรงงานเลย ฉะนั้นใครไม่อยากแต่งอะไรเยอะก็ก็อยากแนะนำเป็นตัว G Plus ตัวนี้จะเป็นตัวจอเดิมที่เราคืนไปให้ลูกค้านะคะ แล้วเวลาปูพรมเห็นไหมเราปูให้เต็มคันแบบนี้เลยนะคะ ผ้ายางเดิมเราคืนไปให้ค่ะ คันนี้อยากได้ถาดปูท้ายไปด้วยปูพรมแล้ว แต่ว่าลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยากได้ถาดปูท้ายไปอีกอ่าก็มาพร้อมถาดปูท้ายแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนส่วนใหญ่เขาปูพรมไม่รับถาดปูท้ายใช่ไหมคะ เปิดมาแล้วก็จะเห็นลายพรมสวยงามแบบนี้ ประมาณนี้ ลายพรมอย่าลืมว่าเลือกได้นะคะ และพรม หกดี อ่ะลูกค้าบางคนบอกพี่เจอแบบราคาเท่านั้นเท่านี้ ต้องบอกว่าเกรดชิ้นงานมีหลายคุณภาพนะคะ ดูฝั่งคนขับกันหน่อยค่ะ นี่ นี่เป็นของตัว G plus นะคะ ให้ดูอีกทีนึงว่าฝั่งคนขับเขาจะมีแป้นกันลื่นให้ด้วย แล้วก็ตัว Push Start เนี่ยมันมีมาอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่รุ่นตัว G ฉะนั้นตัว G plus มันก็เป็น Push Start แบบนี้มาอยู่แล้วค่ะ นะคะเบาะหนังเราก็ไม่ต้องทำนะคะ ประมาณนี้ เป็นเจ้าของง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าจบในราคาเพียง หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นและที่สำคัญนะคะ พนักงานบริษัทอายุงานเกิน หนึ่ง ปีนะคะ หรือว่าลูกค้าที่มีสำเนารถยนต์ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ครอบครองเพียงเกิน หนึ่ง ปีเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าใช้งบออกรถเพียง แปดหมื่น บาทได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำลูกค้าเก่าโตโยต้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แบ่งจ่าย สี่ ปี อยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเซลล์ก็จัดให้นะคะ ฝากเอาไว้อีกหนึ่งคันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วไม่ตัดสินใจช่วงนี้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วยังไง ฝากเอาไว้อีกหนึ่งคัน แล้วก็รีบติดต่อหาเซลล์ก็ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ